นี่ละอีกสักหน่อยก็
น้ำมันจะมีนะ
ไม่ได้ฮวกก็ได้ปู นะครับทุกคน เช้านี้ก่อนที่ ผมจะเดินทางกลับสู่ประเทศไทยนะ ตัวบอกว่าเดี๋ยว ไหนๆก็มาแล้วอยากจะให้ผม ไปซ้อนลูกออสสักหน่อยนะครับเพราะว่า ผมเคยบอกไว้แล้วว่าผมอยากจะมาซ้อนลูกออสแล้วก็ หากบหาเขียด แต่ สองคืนที่ผมอยู่ที่นี่ครับฝนมันไม่ตกนะฮะ ก็เลยทำให้ไม่มีกบไม่มีเขียด แต่ตอนเช้านี้ ช่างตุ๋ยกำลังจะพาผมไป ซ้อนฮวกนะครับ นี่เมื่อวานนี้ที่ ตุ๋ยเขา คาดนา ไถนาคาดนาก็เอาตะกร้านะครับ น้ำขังตรงไหนตัว เออ ให้ข้างล่างมันวะ แถวนี้มันบ่มันบ่มีน้ำขังวะ แถวนี้มันบ่มีน้ำขังวะฝนต้องฝนตกก่อนเนาะ
ฝนตกฝนแห้ง มันลำกัน
ที่เห็นทุกสูงก็คือภูเก้านะ ภูเก้า
เน็ตตัวเลาะว่ารถไป
ขึ้นอันนี้ขึ้นข้างหน้ามันปะ แล้วก็มาแต่งเอาทีหลัง นี่งูปะ เจองูเจ้าถิ่นขวางทาง งูงูงูอย่าง
งูสิงทองมันบ่มีพิษ
งูสิง อ๋อ ไปปล่อยเข้าไป
หยอกกัน เป็นงูที่บ่มีพิษ
งูสิงทอง
กุ้งเว้ยตัวนี้ ปกติตัวอื่นแล่น
อย่าเข้ากล้องด้วย
ไอ้ตั้งก็ก็ได้เพราะว่าเขาก็
มองนี่เห็นปะ
เออ
เอาตัวนี้ทุกคนเดี๋ยว
สอนแถวหัว
เนี่ยบริเวณนี้เป็นในนานี่แหละแต่ตรงนี้ได้เฮ็ดหน้าป่ะ อ๋อ ก็มันมันคือตำล่ะ
แม่นมันตะกี้มันเป็นทองว่ะเลย
อ๋อ
ผม
ผม
ผมมาเนี่ยควายกับมันนอน
ซ้อนฮวกกัน อันหน่อยละไง
น้อย ปกติสามเมตร
เออ อันน้อยมันก็ได้หน่อย
เขาก็เฮ็ดสอนผู้เดียวพูดจ้ะ
<laughs> สงสัย
สอนผู้เดียวก็ได้ ก็เฮ็ดสอนผู้เดียว
อ๋อตัวนี้เป็นด่างฮะเอามันเล็กอะสำหรับน่าจะเอาไว้ซ้อน คนเดียวได้ ตอนแรกผมว่าผมจะลงตั้งกล้องไว้แล้วผมจะลงไปซ้อน
กินบ่เนาะ เตะปู อืม
นี่บ่
บ่มี
ตัวยังปูอ่ะ
ปูน่ะ
ตัวปูหน้า
เอาเหรอ
ฮะ
เอาเหรอ
ตัวนี้ที่ขนาดนี้บ่ที่เอาไปเอาไปทอดตอนนั้นมา
แม่นที่อ้ายซื้อมาน่ะ
เออ
นี่ปูทอดได้ครับ น้ำมันจะมีเนาะ
ทอดก็ได้ปูไม่ได้
บ่มีหัว ปูเนียม
หลังมันเนี่ย
แม่น
มันยังบ่แข็ง
แม่นบ่ทันแข็งตัวน้อยเอาบ่
บ่
เฮ็ดกินเนี่ย
เขียดที่หน้าหน่อย มันน้อยบ่หรือว่าจังได หนามันน้อยบ่แจ่วเนาะป่นบ่
ฮะ
ไปป่นบ่
อีหัวบ่
ฮวกอะ
ไป ไปอู
อู้นี่คืออู้จังได ใส่ใบใบไม้บ่
ใส่ อันนั้น อ๋อบ่เขาเอิ้นอ๋อใส่ ผักอันนั้น
จากเดี๋ยวต้องเห็นตอนวิธีการทำตอน
เดี๋ยวเวียนเอาอยู่นี่ให้มันได้ได้ได้
เมนูเช้านี้เลยนะ ท่านอยู่เนาะ เฮ็ดท่าน <laughs> เฮ็ดแป๊บเดียว
นี่แหละอาหารเช้า
นี่อาหารเช้าวันนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับ ประเทศไทยนะช่วงนี้ก็มองไปทางไหนก็จะมี ประชาชนเดิน มามานอนเถียงนากันนู่นก็สองคนผัวเมียก็น่าจะ กำลังเดินหาหน่อไม้ โอ้อันนี้รอบนี้ได้เยอะหน่อย เดินเดินไกล
นี่ได้ได้ก็เขา มีขี้น้ำ
มีเพี้ยเพี้ยงัวปะ
แม่นควายนอน
มีปิงปะ
บ่
เขียดจะนาน้อยตัวเล็กๆแต่ว่าร้องเสียงดัง ตัวมันเล็กเนาะ
แม่นนิดหน่อย ไปเอาด้วยมัน อึดอ่ะ
นี่ฮะของของแท้ต้องมีขี้วัวผสมมาด้วยนะเพราะว่า อ่าไม่ใช่ขี้วัวนะขี้ควายนะ
ขี้ควาย
เพราะว่าควายเขาจะมานอนหนอง
อยู่ทาง โซน แถวภาคอีสานทางอ้ายน่าสิยัง มีอยู่
น่า น่าจะมีอยู่
วิธีหาเนี่ย เพราะว่าน้องก็ติดตามคนอีสานทาง ยูทูบเบอร์อีสาน
แบบหาอยู่หากินแบบไอ้ชนบทไทยก็ยังมีอยู่
แม่น แม่น
อยู่แถวนี้มีไอ้นี่บ่เขาเอิ้นภาคเอียงก็ที่ไปกินกับแจ่วกับลาบไหม คล้ายๆกับใบบัวบกก็เอิ้นเอียงผักหนอกบ่
อ๋อ
ผักหนอกมีบ่อยู่นี่
มี
ทางเหนือหรือเปล่า โน่นฮะเดี๋ยวหลังจากที่ซ้อนฮวกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในป่าโน่น
เพราะว่า
ไปเอา
เอาไปผสมกัน
ผักอ่า เขาเรียกผักอีลอกนะฮะ
ผักอีดอกแล้วก็เทิงอันนั้น เทิงเห็ดเผาะนะมันสิ หลายขึ้นเติมเดะ
มีทั้งเห็ดเผาะด้วยนะฮะเห็ดเผาะก็หาป่าเนี่ยวันนั้นผมถ่ายคลิปของสาวตันเขาหาเห็ดเผาะไว้ได้ประมาณเจ็ดแปดลูก แต่ผมยังไม่ได้ตัดต่อคลิปนะครับเพราะว่าคลิปผมเยอะผมจะค่อยๆตัดต่อคลิปนะทางเพจพรรธน์พลออนทัวร์ตอนนี้ผมตัดต่อคลิปอยู่ที่บุญบั้งไฟยังไม่จบนะฮะบุญบั้งไฟยังเหลืออีกสองคลิปที่ผมจะต้องตัดต่อ ต่อจากนั้นก็จะตัดต่อ หลังจากที่จบเพจ หลังจากที่จบ คลิปของ บุญบั้งไฟที่หนองคูเวียงแล้วผมก็จะ ตามไปเรื่อยๆก็คือตอนในระหว่างที่ผมเดินทางไปที่ เมืองสนบุรีนะ ผมจะถ่ายเป็นขั้นเป็นขั้นตอนไป ก็คิดว่าอีกประมาณ สิบห้า วัน น่าจะปล่อยคลิปหมด รอติดตามชมด้วยนะครับกับพรรธน์พลออนทัวร์ อ่ะไป พอแล้วป่ะ พอยัง
ตอนนี้
อีกอีกรอบนึง
เอาหลายๆดอก
เดี๋ยวจะไปเอาไล่ๆรอบอ่ะ
เลย
แต่บอ ตันที่บอเมื่อกี้ขั้น ใส่ขี่ไอ้ฮวกมันวะ
เอาไปยังไง
น่าจะเอาไปปล่อยอยู่นั่นมันมันจะได้มันจะได้เกิดใหม่ใหญ่ขึ้น <laughs> อ่ะต่อไป
กบกบทางนี้รับกันย้อนกินฮวกนี่แหละเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่า
เอ่อ
เขาเขากินฮวกมันหลายพันโตเด้แต่ว่า
แม่เนี่ย
บัดพอมันใหญ่ล่ะมัน ถ้ามันใหญ่ในในพันโตมัน เป็นเท่าไรกิโลเด้ แต่ว่าเขากินฮวกจังซี่มัน ใส่ใส่ตัวลายใส่กบลาย ได้หลายดอก
เหตุผลฟังขึ้นดีฮะ เพราะว่าถ้าซ้อนเยอะนะฮะกบมันก็จะไม่ ไม่ใหญ่ไม่โตนะฮะ
แรงน้อย คันแยงใหญ่มันสองคนเลย
โอ้โหรอบนี้ได้เยอะเดี๋ยวผมเอา